สวัสดีครับสำหรับท่านลูกค้าและกลุ่มเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ ผมอุเทนนะครับ วันนี้มาแนะนำเรื่องของระบบเสียงตามสาย ในส่วนของฟังก์ชันในการ broadcast นะครับ ก็คือการกระจายเสียงนะครับ ไปยังลำโพงในที่สาธารณะ อุปกรณ์นะครับ เป็นระบบ IP ทั้งระบบ พร้อมซอฟต์แวร์ในการบริหารจัดการตัวลำโพง และก็เครือข่ายทั้งหมดนะครับ เข้ามาที่ Centralized เพราะฉะนั้นระบบนี้เราสามารถที่จะดูนะครับตัวอุปกรณ์ในการออนไลน์ออฟไลน์ และสามารถที่จะรีโมทเข้าไป config ตัวอุปกรณ์ได้ทั้งหมดนะครับโอเคเบื้องต้นอุปกรณ์จะมีประมาณนี้นะครับลำโพงนะครับ ระบบเครือข่าย network นะครับ ใช้เป็นระบบแค่ PoE นะครับ สายแลนเพียงเส้นเดียวนะครับระบบอินเทอร์เน็ตที่เข้ามานะครับ คอมพิวเตอร์พร้อมซอฟต์แวร์นะครับ ส่วนที่ขาดไม่ได้คือไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนนี้ใช้ไมโครโฟนทั่ว ๆ ไปนะครับ เป็นตัวนี้ที่ผมใช้อยู่เป็นไมโครโฟนแบบ USB นะครับ ซึ่งหาได้ตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับโอเค ผมจะลองวิธีการ broadcast นะครับ เรื่องของกระจายเป็นเสียงตามสายนะครับโอเคนะครับก็เพียงแต่นะครับเราก็ใช้เรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อมอนิเตอร์ของระบบทั้งหมดนะครับจำนวนตัวลำโพงนะครับ เราสามารถเลือกเป็นเฉพาะลำโพงใดตัวใดตัวหนึ่ง เป็นกลุ่มหรือเป็นโซนได้หมดนะครับโอเคผมก็เลือกลำโพงเสร็จแล้วหลังจากนั้นผมก็เลือกเรื่องของการ broadcast นะครับโอเคฮัลโหลฮัลโหล1 2 3ฮัลโหลฮัลโหล test ระบบเสียงตามสาย ระบบเสียงตามสายนะครับฮัลโหลเสียงประกาศตามสาย เป็นระบบ IP นะครับ speaker นะครับโอเคครับเห็นไหมครับ ระบบนี้นะครับรองรับนะครับในเรื่องของทั้งนะครับสายไร้สาย แล้วก็เรื่องของผ่านไฟเบอร์ออปติกในระยะที่ทางที่ไกลๆนะครับ เราสามารถทำเรื่องของระบบ broadcast หรือระบบเสียงตามสายนี้ได้นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับในระบบตัวนี้นะครับ ก็สอบถามรายละเอียดท้ายคลิปนี้ได้ ผมอุเทนก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ